สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มาอยู่บึงทุ่งสร้างนะครับพี่น้องครับ มาสูดอากาศบรรยากาศนะครับ อัน สดชื่นนะครับพี่น้องตอนช่วงเช้าๆนะครับผม บึงทุ่งสร้างนี่เป็นบึงขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นบึงขนาดใหญ่ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในตัวเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ารองลงมาก็เป็นบึง แก่นนคร ครับบึงหนองโคตรบึงศรีฐานไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ครับ เอ่อเพิ่นสิจัดสวนได้สวยงามครับบึงนี่ เขาเจ้าเพิ่นสิมักมา เดินออกกำลังกายนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งเขาเจ้า พายเรือ พายเรือหาปลาเจ้า สงสัยเพิ่นหายามคืนน่ะเพิ่นมี หลอดไฟนะครับ ติดหัวเพิ่นอยู่นะ พี่น้อง บึงทุ่งสร้างนะครับเป็นบึงที่ สวยงามนะครับเพิ่นจัดสวน ได้บ่ป๋า เออครับ อืม ครับ โอ้ ปลาเพิ่น โอ้เป็นปลานิลครับ ปลานิล เยอะแยะเลยปลาเพิ่น นะเพิ่นหา อืม บรรยาเอ่อเนื้อที่ก็ กว้างครับ ฝั่งพู้นเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นถนนนะครับเพิ่นสิเฮ็ดอั่น เพิ่นสิเฮ็ดเอ่อ ถนนให้คนเดินออกกำลังกายนะรอบบึงเลย รอบบึงเลยพี่น้อง อืมครับ เพิ่นก็จัด สวนได้สวยงามอืม โอ้พี่น้องเพิ่นถีบจักรยานออกกำลังกาย ถีบจักรยานออกกำลังกายช่วงเช้า อืม เดินออกกำลังกายตอนเช้า โอ้สดชื่นแรงครับ ได้กำลังครับผมบ่เหนื่อยครับ ลมก็เย็นสบายครับพี่น้อง ครับ สุดยอดเลยครับ เขตบึงทุ่งสร้างนี่นะครับพี่น้อง อ่าฝั่ง ฝั่งด้าน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือนี่สิเฮ็ดเป็น ลานที่เฮ็ดให้ คนเดินออกกำลังกายปั่นจักรยานได้นะครับ นี่ล่ะที่ที่ ที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดให้เป็นที่ออกกำลังกายส่วนด้านหลังผมไกลๆพู้นพี่น้อง สิเป็นสวน เอ่อสวน สวนดอกไม้นะครับเพิ่นจัดสวนเป็นสวนสาธารณะนะครับผมเวลาเพิ่นจัดงานจัดหยังเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่พู้นครับ นี่แหละครับถนน เส้นสีเหลืองสีฟ้าสีแดงนะครับ สีฟ้าเนี่ยเพิ่นสิให้ปั่นจักรยานนะครับ กับสีแดงนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่เป็นถนนให้คนเดินนะครับพี่น้อง จักรยานก็ปั่นตรงไป คนเดินก็สวนขึ้นมาเพื่อสิมองเห็นกันได้นะครับ เพื่อบ่เกิดอุบัติเหตุกันนะครับ นี่คือถนน รอบๆรอบๆนะครับ บ่ว่าวัย ใดนะครับเพิ่นก็มาออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ เพราะว่ามัน สดชื่นนะครับ อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยพี่น้อง สองสองฝั่งนี่สิเป็น เป็นน้ำนะครับ น้ำทั้งสองฝั่งเลย คล้ายๆเป็นเกาะนะครับพี่น้อง คล้ายเป็นเกาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้หม้องจอดรถ เป็นสัดส่วนนะครับ จอดรถเป็นสัดเป็นส่วน แล้วเราก็เดินออกกำลังกายบ่ได้ จอด มั่วนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลยครับ เป็น บรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับผม กับอันบึงทุ่งสร้างนะครับพี่น้อง ครับ ครับสำหรับอันพี่น้อง ที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบเอ่อ คลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับที่ติดตามชมครับผม